สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบกราฟิกอย่างสร้างสรรค์นะครับทำอย่างไรให้กราฟิกของเราดูสวยโดดเด่น ดึงดูดและก็น่าสนใจนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับฉะนั้นแล้วไปเรียนรู้กันเลย ครับความหมายขององค์ประกอบศิลป์นะครับ องค์ประกอบศิลป์เนี่ยก็คือส่วนประกอบต่างๆของศิลปะนะครับที่นำมาประยุกต์ดัดแปลงสร้างสรรค์จัดรวมเข้าด้วยกันนะครับทำให้เกิดเป็น ผลงานทางศิลปะนะครับก็คือส่วนต่างๆที่เรานำเอามาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยก็คือมีจุดเส้นรูปร่างรูปทรงนะครับแล้วก็สีนะครับส่วนประกอบต่างๆนี้เนี่ยของศิลปะเนี่ยจัดนำมาประสานงานกันทำให้เกิดคุณค่าความงามนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่าองค์ประกอบศิลป์ครับ ครับรูปแบบของการจัดองค์ประกอบทางศิลปะนะครับสามารถแบ่งออกด้วยกันเป็น2ประการนะครับ1ก็คือรูปทรงนะครับเกิดจากการนำเอาองค์ประกอบทางศิลปะเนี่ยมาจัดเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดความสวยงามทางด้านศิลปะนะครับ ในด้านของเรื่องราวหรือว่าสาระของผลงานนะครับก็คือศิลปินเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวนะครับผ่านรูปลักษณะที่เกิดจากการรวมองค์ประกอบศิลป์เข้าไว้ด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยจึงให้ความสำคัญนะครับในการคิดประยุกต์ดัดแปลงเพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับให้เกิดความสวยงามและก็ดึงดูดผู้ชมครับ